จะปลูกอะไรดีถ้าเราไม่มีเวลารดน้ำ ไม่มีเวลาเอาใจใส่ดูแล สวัสดีครับ ยินดีต้อนรับสู่ช่องปลูกง่ายๆสไตล์นายขยะครับ ครับ วันนี้ผมก็จะพามาปลูก พืชที่ไม่ต้องรดน้ำบ่อย ไม่ต้องดูแลอะไรมากมาย นั่นก็คือมันเทศครับ อันนี้เป็นมันที่ผมซื้อมากินนะครับ นี่ผมเอาหัวมาฝังไว้ นี่มันก็งอกออกมาเยอะเลยครับ จากหัวเดียวนะครับ นี่ นี่ผมขยายพันธุ์ไว้ ไปปลูกทุ่งนา ปลูกไว้ขยายไว้ ครับเราก็มาดูวิธี เอาต้นมันไปปลูกนะครับ ผมจะเอาแต่ยอดนะครับ ไปปลูกผมก็ตัดมาประมาณนี้นะครับ ประมาณศอกหนึ่งครับ ก็เด็ด เด็ดไปทิ้งให้เหลือประมาณ สี่ห้าใบครับ แค่นี้ครับ แค่นี้ก็ปลูกได้แล้วครับเดี๋ยวเราค่อยไปดูวิธีปลูกกันครับ เดี๋ยวผมจะเก็บยอดมันก่อนครับ ครับ นี่ก็เป็นแปลงที่ผมจะมาปลูกมันนะครับ นี่เป็นแปลงข้าวโพดเก่าของผมเอง นี่ ทิ้งไว้เดี๋ยวมันก็มีหญ้าขึ้น ผมเลยเอามันมาปลูกคลุมหญ้าไว้ ไม่ให้หญ้ามันขึ้น วิธีปลูกของผมผมก็จะ ขุดแปลงยกร่องก่อนนะครับ แล้วก็ทำเป็นร่องตรงกลาง เอาไว้วางพันธุ์แล้วก็ถมง่ายๆครับ เรามาดูวิธีปลูกกันเลยครับ วิธีปลูกก็ง่ายๆนะครับผม จับลงมาก็ ถมไว้ ครับนี่ก็ เสร็จแล้วนะครับร่องหนึ่งครับเดี๋ยวจะปลูกอีกร่องหนึ่ง นี่ครับ เสร็จแล้วก็รดน้ำนะครับ ผมจะรดน้ำก่อนครับ วิธีปลูกก็มีแค่นี้แหละครับ นี่ครับ ถมๆไว้เฉยๆมันก็เกิดแล้วครับ สองวันแรกมันก็จะเหี่ยวอย่างนี้นะครับ ไม่ต้องตกใจนะครับ เดี๋ยวมันก็ จะตั้งขึ้นเองครับ มันไม่ตายครับ เห็นมันเหี่ยวมันไม่ตายนะครับ เดี๋ยวมัน ตั้งขึ้นเอง นี่ครับ เหมือนตัวนี้ อันนี้ผมปลูกก่อน ขึ้นแล้ว อันนี้รดน้ำแค่ครั้งเดียวเองครับ ดูดินมันแห้งอยู่ วิธีปลูกมันของผมก็มีแค่นี้แหละครับ ถ้าหากคลิปนี้มีประโยชน์ก็ฝากกดไลค์ กดแชร์ให้ด้วยนะครับ แล้วก็หากท่านใดมีข้อสงสัยอะไรก็คอมเมนต์มาด้านล่างคลิปได้เลยครับ แล้วก็อย่าลืมกดติดตามให้ผมด้วยนะครับ สวัสดีครับ